กิจกรรมคืออะไร ทำไมต้องไป ทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ อยากกลับบ้าน
ครั้งแรกต่างคนก็ต่างมา ไม่รู้ จะเข้ากับเพื่อนได้ไหม พอมันเรียนด้วยกัน อยู่ด้วยกันในระยะเวลาที่แบบก็ไม่มากที่ผ่านมา แต่ก็คือ มันดีอะค่ะ
ตอนแรกแบบ เหมือนเราไม่รักกัน เหมือนแค่ว่ามาเรียนที่นี่ตัวใครตัวมัน หนูเห็นว่าเพื่อนในห้องรักกันดีมาก รักมากจนบางครั้งคิดว่าเรารักกันเพราะอะไร เราอยู่ด้วยกันเพราะอะไร นี่แหละคือครอบครัวจริงๆ
เพื่อนในห้องมีความสามัคคีกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วสนุกสนาน คือรู้สึกดีค่ะ สนุกสนานกับเพื่อน ถึงจะรู้จักกันไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่าคุยกันดีสนิทสนิทกันหมดทุกคนแล้วค่ะตอนเนี้ย
ก็รู้สึกเหนื่อยครับ มาคิดอีกทีเฮ้ยเพื่อนก็ไปพี่ก็ไปไปด้วยกันหลายคนเดินไปด้วยกันคุยเล่นสนุกไปด้วยกันก็น่าจะสนุกดีครับ
ที่เราไปกันแบบครอบครัวครับ เพื่อนก็เดินได้เราก็ต้องเดินได้
โลหิตสายเดียวกลมเกลียวกันให้นานนะอย่าให้แตกแยกเป็นสายทางอย่าให้แตกแยกเป็นสายทาง
เพื่อน ให้ความรู้สึกดีๆกับผมมาตลอด การเดินวิทยาศาสตร์เหมือนเปรียบเสมือนกับเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราและเพื่อนๆจะคอยประคองและร่วมมือกันเดินผ่านข้ามอุปสรรคและไปหาทางสำเร็จ และขอขอบคุณความรักและความอบอุ่นที่มีให้กันตลอดมา
ผมว่าผม ไม่เคยเดินอะไรที่มันไกลขนาดนี้นะ แต่ผมว่าผมดีใจนะฮะเพราะผมไม่ได้เดินคนเดียว ผมได้เดินกับเพื่อน ได้เดินกับพี่ ได้เดินกับอาจารย์ คำว่าเพื่อนมันใหญ่กว่าคำว่าระยะทาง
ในช่วงเวลานั้นแบบมันอาจจะมีความสุขครับ มันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราจะได้เดินอย่างนี้ ผมไม่ผิดหวังครับ ที่ผมเรียนวิทยาศาสตร์
เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็มันจะมีแค่หนึ่งครั้ง ถ้าไม่ไหวเราก็จะช่วยพยุงกันไปค่ะ
แล้วมันมีความภาคภูมิใจหลายอย่างที่เราได้เดินในระยะทางที่ 15 กิโล มันไม่ใช่ง่ายๆค่ะ ที่เราจะไปถึง แต่มันมีกำลังใจหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่ทำให้เราไปถึงจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่ในเอกหรือจะเป็นครู ในเอกคือกำลังใจส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราเดินไป ถึง
ในเอกของนิเทศศาสตร์ ดูเป็นห่วงเป็นใยกันดีดูว่าเขาไม่ทิ้งเราดีดีใจนะคะที่เห็น พวกพี่แล้วก็เพื่อนเป็นแบบนี้ขอบคุณมากค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ คือการวิ่งครั้งนี้ มันเหมือนเราได้เป็นลูกของที่นี่แล้ว คือเราต้องทำให้เต็มที่ จริงๆมีอย่างนึงคือ เพื่อนของมะตูมเขารักในการวิ่งมากค่ะ เขาอยากวิ่งในครั้งนี้มาก ตัวมะตูมเองเลยสัญญาเขาว่าจะวิ่งให้เขา ในครั้งนี้ก็คือจะทำให้เต็มที่ที่สุด เขาคือเพื่อนที่ดีค่ะ เขาชื่อกัน
รู้สึกเสียใจไม่ได้ไปกับเพื่อนเพราะว่านัดกันคุยกันเรื่องนี้มานานแล้วค่ะอยากไปค่ะอยากไปมาก อยาก ไปถึงจุดจุดหมายด้วยกัน เราไม่ได้ไปถึงณจุดจุดนั้นแล้วก็แต่ยังมีคนให้กำลังใจเราเยอะแล้วก็วิ่งแทนเราคิดถึงค่ะคิดถึงมาก ไม่มีเพื่อนอยู่แต่โรงพยาบาลเหงา ขอให้เพื่อนสู้ๆ
ผมไม่ผิดหวังครับที่ผมเรียนนิเทศศาสตร์
พิราบน้อยคล้อยบินสู่เวหา คำสัญญาฝากไว้ให้ถึงฝั่ง ล่องลอยไปตามภวังค์ฝากฟังถึงมวลประชา บินบินไปสู่ฟ้า เหน็ดเหนื่อยล้าหยุดพักเสียก่อน นึกถึงคำครูพร่ำสอน พี่น้องจะย้อนกลับมา สัญญาสัญญาของเรา ข้ามเขาและสายธารา สามัคคีสร้างแรงศรัทธา พิราบป่าจะกลับสู่รัง สามัคคีสร้างแรงศรัทธา พิราบป่าจะกลับสู่รัง